เออหัวหายเปิดคลิปมาก็หัวหายเลย โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง BARETTA นะคะ วันนี้นะคะนี่ก็จะมา เอ่อรีวิวเซิร์ฟ เอ่ออะไรวะ MYNAME CITY นะคะทุกคน ก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่หรือเปล่า เออ นั่นแหละ ก็ฟรี whitelist นะคะสำหรับมือถือนะ แต่ว่าถ้าเป็นในคอมก็ไปขอ whitelist เอาใน Discord นะคะ โอเค เข้ามานะคะก็จะได้รับของเด็กใหม่นะคะ ก็จะได้ ห้าร้อย coin ด้วยนะคะ แจกฟรี ห้าร้อย coin ด้วย โอ้โห แล้วก็ตังอีกหมื่นหนึ่งนะคะ แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างจำไม่ได้แล้ว โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อร้านค้านะคะ เอาไว้ซื้อพวกแบบ มันมีร้านค้าเยอะอยู่ตรงเนี้ย ซื้อพวกของกินแล้วก็พวกเลื่อยตัดไม้ไปตกปลาอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำงานด้วยนะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อซื้อ skin นะคะทุกคน อ่า เราสามารถซื้อได้ เดี๋ยวนะ โอเค บี ยู วาย ก็เดี๋ยวนี้จะเป็น skin สองสามศูนย์ละกัน นี่ก็จะเป็น skin แบบนี้ เออลืมบอกไปนะคะ ก็คือ เออเซิร์ฟนะคะ เข้ามารับของเด็กใหม่ใช่ไหม ก็มันจะได้หมัดไฟด้วยนะคะทุกคน ก็ให้เรากด Y กด เอ่อ อันนี้นะคะ เออ เนี่ยจะมีหมัดไฟด้วยนะคะ แล้วก็ จะได้กาชากาชาปองด้วย นะคะทุกคน นี่หมัดไฟโคตรเท่ วับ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  ก็จะได้กาชาปองมาสุ่มรถด้วยนะทุกคน อ่า ได้มาเยอะอยู่ นิกลืมบอก นะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกกันน็อกนิกซื้อไว้ แล้วก็ไปทำใบขับขี่มาแล้วก็จะมีไม้เบสบอลด้วยนะ ก็สำหรับ ห้าร้อย coin เอาไปทำอะไรได้ก็ ตรง donate นะคะ ก็จะมีอาวุธ donate เนี่ยก็สามารถซื้อได้นะทุกคน อ่า ทางเซิร์ฟก็จะแจก ห้าร้อย coin เนาะ ก็มาดูกันได้นะคะทุกคน donate เห็นไหม มีสมัคร วี ไอ พี ด้วย โอเค เดี๋ยวนิกจะพาไปทำงานก็แล้วกันนะทุกคน มีไม้เบสบอลด้วยที่นิกซื้ออะ เด้อ นี่ แต่ว่าถ้าจะเป็นพวกดาบอะไรเงี้ยก็ น่าจะประมาณหกร้อย coin แต่ว่ายังไม่เติมดีกว่า เราไม่มีตังค์ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นกาลาดรถนะคะทุกคน นี่สุ่มรถได้ประมาณสามคันอะเออ โอเค กด H นะคะ กด H ปุ๊บ เนี่ย รถสามคันนี้จะเป็น รถอันนี้ละกัน เดี๋ยวขอลดเสียงก่อน โอเค นี่จะเป็น เอ็น อาร์ จี แล้วกัน นี่ เดี๋ยวจะบอกนะคะ วิธีการ เอ่อ ล็อกรถอะไรเงี้ย สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะ หรือว่าทำไมแบบ จะกลับมาขึ้นรถแล้วทำไม เราล็อกรถแล้วจะกลับมาขึ้นรถแล้วทำไม มันกด N ไม่ติดอะไรประมาณเนี้ย เออ โอเค สมมติว่าเราขึ้นรถไป อันนี้คือเห็นไหม รถนิกล็อกอยู่นะ ตอนเนี้ยให้เรากด อันนี้แล้วก็พิมพ์ว่า L O C K ก็ทำการปลดล็อกรถให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถขึ้นรถได้ โอเค กด N เดี๋ยวนี้จะพาไปทำงาน เอ่อ เอ่อ ทำงานเก็บหอยละกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีหลายงาน มันก็มาดูกันเอาเองเลยนะคะ ขุดเหมือง งานตัดไม้มีเยอะมาก ก็งานดำก็จะ มี เอ่อ งาน งานดำอะไรวะ เขาเรียกงานดำหรือเปล่า งานผิดกฎหมาย งานจกปูนประมาณนี้ จุดขายปูน กัญชา แลกเงินแดงอะไรประมาณนี้นะ ทุกคนก็มาดู กันเอาเองเลย แต่ว่านี่จะไปสอนไปทำงาน เอ่อ อันนี้ก่อนเก็บหอยนะ พาไปทำงานเก็บหอย โอเค ลุยกันเลย แวบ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  จะพาไปขายหอยด้วย มันจะได้สักเท่าไหร่กัน มาถูกทางปะวะ ไม่ถูก ไม่ถูก อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยทุกคนเดี๋ยว ขอใส่หมวกกันน็อกก่อน กด นี่ นี่ หมวกกันน็อกก็จะเท่ๆหน่อย หมวกกันน็อกสามารถซื้อได้ที่ ร้านสกินนะคะ ร้านขายเสื้อผ้านะ เออ ไปดูกันโลด โอ้โชว์ไหมโชว์ไหม โอ้ย ชน ขับไม่ค่อยถนัด แวบชูแวบโอ้ คนก็มาทำเยอะอยู่นะ แต่ว่านี้มันดึกแล้วประมาณ จะตีสองแล้วอะโอเค ก็ให้เรากดล็อกรถก่อนนะคะ กันรถหาย กด N ดับรถ โอเค ถอด ถอดหมวกกันน็อกก่อน หมวกกันน็อก โอเค เราไปกันเลย เก็บหอยตรงนี้ เก็บเรื่อยๆทุกคน มีคนมาทำเยอะอยู่ สามคน มันดึกแล้ว เซิร์ฟก็เพิ่งเปิดหรือเปล่า เออ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวจะเอาหอยไปขายที่ตลาดกัน อันนี้ก็ได้ประมาณ อี เอ็กซ์ พี ได้ประมาณ สิบห้า บวกนะทุกคน อ๋อ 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 what โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้นี่โดนแทงอ่ะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน สองคนนั้นอ่ะ เข้ามาแทง กะว่าจะมารีวิวเซิร์ฟสักหน่อย โอ้โห อะไรวะ ตายเลยอ่ะ โคตรเกรียน โอเคนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูเลเวลของตัวเองนะคะ ก็กดไปที่ Y นะคะ แล้วก็กดไปที่อันแรกนะ อ่านตัวหนังสือไม่ค่อยออกอะ มันเป็นตัวหนังสืออะไรไม่รู้ อ่า มันก็จะมีขึ้นมาข้างบนนะคะว่าเพศชาย ในโดย เจ็ดพัน เลเวลหนึ่ง ต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี ให้ถึง สองพัน นะคะ ถึงจะอัพเลเวล ตอนนี้นี่ก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ อืม ก็เก็บไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวนี้จะลอง อ่า พาไปขายหอยที่ตลาดก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยว โอเค เก็บอันนี้เสร็จแล้วกัน โอเค ไปขายหอยที่ตลาด กด Y กด จี พี เอส นะคะ แล้วก็สถานที่ทั่วไป แล้วก็กดไปที่ ตลาดที่ใกล้ที่สุดมันจะมีสองตลาด เงาเป็นตลาด เซิร์ฟเวอร์จุดหนึ่งละกัน โอเค กด N ไปเลย ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเพิ่งเจอแบบ เจอคนเกรียนอะเออ ครั้งแรก โดนแทงเฉยเลย มันน่าจะลองมีดหรือเปล่า นี่ก็อ่าหยุดคลิปไปแล้วเพราะว่าด่าคำหยาบมากเลย โอเค ตรงนี้ก็จะตลาดก็จะอยู่ใกล้ๆนะทุกคน นี่ตรงนี้เลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นราคาเอ่อราคาของนะคะ ดูราคาตลาดเออว่ามัน มีราคาเท่าไหร่ของแต่ละอย่างที่จะเอามาขาย นี่นะคะ นี่ก็จะนึกไปเก็บหอยมาใช่ไหม ราคาก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะคะ อืม หอยก็เป็นอันนี้ กด N กดขายไปเลย นี่หอย เออ ได้ตังมา สี่ร้อยเจ็ดสิบ นี่ เอ่อ ตอนนั้นนี่มา นี่มาขายอะประมาณ ยี่สิบสาม อันอะได้ประมาณ พันสามร้อย นะทุกคน เออ ก็ถือว่าได้เยอะนะ อี เอ็กซ์ พี ก็ขึ้น ขึ้นเยอะด้วย งานอื่นๆนี่ไม่รู้นะ นี่ยังไม่เคยทำ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับเซิร์ฟนี้ ก็ระบบดีอยู่นะ อืม เล่นไม่น่าเบื่อเขาก็แจกของเยอะด้วย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นิกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจะลาไปก่อน บ๊ายบาย